ท่านผู้ชมครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาเราจะเห็นในเรื่องของปัญหาอุทกภัย
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนครับในหลายอำเภอทั่วจังหวัดนครราชสีมาได้รับผลกระทบ แต่มีอยู่บางอำเภอเท่านั้นเองครับที่ไม่เกิดอุทกภัย แต่เตรียมรับมือกับเรื่องภัยแล้ง โดยเฉพาะในส่วนของอำเภอบัวใหญ่ครับตอนนี้ชาวบ้านอำเภอบัวใหญ่ เตรียมรับปัญหาภัยแล้ง หลังปริมาณฝนในพื้นที่ครับตกลงมาอย่างไม่เยอะไม่มากมายนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่ในปีหน้านี้ฮะ โดยในขณะที่หลายพื้นที่ในจังหวัดนครราชสีมาครับท่านผู้ชมครับประสบกับปัญหาอุทกภัยตามที่เราได้มีการรายงานอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพายุโนอึลพายุโมลาเบเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับปริมาณฝนตกมาอย่างหนักในเขื่อนลำตะคองและเขื่อนลำพะเพิงทำให้มีมวลน้ำจำนวนมหาศาลครับไหลลงเขื่อนต่างๆและอ่างเก็บน้ำโดยรอบจนเต็มความจุทำให้เขื่อนต้องทำการระบายน้ำเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับตัวเขื่อนส่งผลทำให้บ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรที่อยู่ในลุ่มต่ำครับถูกน้ำเอ่อเข้าท่วมชาวบ้านได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างครับ
ค่ะแต่ว่าจากการลงพื้นที่สระประปาบ้านไร่ตำบลโนนทองหลางอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะนายคำพันธ์ฉิมนอกเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะก็เล่าให้ทางผู้สื่อข่าวเราฟังว่าในพื้นที่มีฝนตกลงมาน้อยมากๆซึ่งโชคดีนะคะที่ปริมาณฝนเนี่ยยังพอจะให้น้ำสำหรับทำการเกษตรได้บ้างแต่ว่าปริมาณน้ำก็ไม่ได้มีมากพอที่จะทำการกักเก็บน้ำเป็นการกักเก็บน้ำต้นทุนในการที่จะเอามาผลิตน้ำประปาซึ่งบ่อประปาตรงนี้นะคะเป็นที่กักเก็บน้ำสำหรับผลิตประปาแจกจ่ายให้ชาวบ้านจำนวน3หมู่บ้านด้วยการระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประสบปัญหาภัยแล้งมาตลอดจนไม่มีน้ำจะทำน้ำประปาแล้วซึ่งจากปริมาณน้ำปัจจุบันนะคะถ้าใช้อย่างประหยัดเนี่ยก็คงจะมีน้ำผลิตประปาได้เพียงแค่ถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้าเท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งถ้านับถอยหลังเป็นจำนวนเดือนจริงๆท่านผู้ชมครับอีกเพียงแค่6เดือนเท่านั้นเองนะฮะจะสามารถผลิตน้ำประปาให้กับ3หมู่บ้านได้นะฮะก็ทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าอยากวอนหน่วยงานภาครัฐให้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือครับซึ่งปัญหาส่วนหนึ่งก็เป็นที่สระประปาแห่งนี้มีความตื้นเขินไม่สามารถกักเก็บน้ำจำนวนมากได้เมื่อมีน้ำไหลเข้ามามากเกินไปครับก็ต้องปล่อยทิ้งถ้ามีน้ำน้อยเกินไปก็ไม่มีทางน้ำใกล้เคียงในการสูบผันน้ำเข้าสระในแต่ละปีครับต้องฝากชะตาไว้กับปริมาณฝนเพียงอย่างเดียวนะฮะถ้าได้มีการจัดสรรงบประมาณขุดลอกหรือสร้างทางน้ำก็จะเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ได้เป็นอย่างมากครับก็วิงวอนไปยังหน่วยงานภาครัฐนะฮะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดไหมฮะคุณลนาลา
ค่ะ
ถ้าจะไปหาเสียง
จะมีการ
เป็นการสร้างนโยบาย
ใช่นโยบายช่วยเหลือชาวบ้านยังไงค่ะ
อะไรก็ว่าไป ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีอ่ะท่านใดก็หน่วยงานภาครัฐนะฮะที่ได้รับฟังข่าวสารนี้ก็ลองยื่นมือเข้าไปดูแลกันนะฮะ
ใช่ค่ะ